ถัดไป ลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู การทำปัญหา duality แบบพลิกแพลงบ้างนะครับ อันนี้ปัญหาเริ่มต้นนะครับ ก็ให้เป็น primal นะครับ เวลาเราจะเขียน dual นะครับ ตอนนี้เรารู้จักแต่ สูตรเก่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลง แปลงอันนี้ให้มันเป็นอยู่ในรูปแบบเก่าที่เรารู้จักก็คือทุกอันเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เป็นนะครับ เราก็แปลงก่อนนะครับ ก็คือแค่อันนี้อันเดียวที่ที่มีปัญหานะครับ เวลาให้แปลงเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับเนี่ย เราดู ดูว่ามัน ตรงกับค่าตรงกับสมการอะไรนะครับ ถ้าเรามี สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับหกนะครับ เราจะต้องเพิ่มไปอีกสมการหนึ่ง มันจะได้มีค่าเท่ากันก็คือ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง มากกว่าหรือเท่ากับหกนะครับ สองอันนี้รวมกันนะครับ จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง เท่ากับหกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เสมือนว่าเรามีสมการตัวนี้นะครับ อยู่นะครับ แต่ว่า เอ่อเหมือนเดิมนะครับ คือเราคุ้นเคยเฉพาะน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวที่มันที่มันเท่ากันนะครับ ก็คือเอาลบหนึ่งไปคูณเราจะได้ลบ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ สอง น้อยกว่าเท่ากับลบหกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันเดิมเนี่ยนะครับ ตัวนี้ทั้งตัวนะครับ มันเท่ากับ สอง สองอสมการนี้รวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขียนใหม่นะครับ เขียนใหม่เราจะได้ว่า ตัวเดิมเนี่ยมันเท่ากันเลยนะครับ equivalent กันก็คือ z เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง บวก ขออภัย ลบ x สอง นะครับ subject to นะครับ เราก็เขียนทั้งหมดลงไปนะครับ ก็คือ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก x สอง น้อยกว่าเท่ากับหกนะครับ ลบ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ x สอง น้อยกว่าเท่ากับลบหกนะครับ แล้วก็อีกสองอันที่เหลือนะครับ x หนึ่ง บวก x สอง น้อยกว่าเท่ากับสี่ x หนึ่ง บวก สอง x สอง น้อยกว่าเท่ากับห้านะครับ ทุกตัวเป็นบวกนะครับ สอง เป็นบวกนะครับ คราวนี้ คราวนี้นะครับ เราจะทำ duality เราก็กำหนด y ขึ้นมานะครับ y หนึ่ง ผมเรียกอันนี้ว่า y หนึ่งบวกนะครับ อันที่สองเรียกว่า y หนึ่งลบนะครับ เพราะเราไม่อยากใช้ variable เยอะนะครับ อันถัดไปตัวคูณอันถัดไปคือ y สองนะครับ แล้วก็ y สามนะครับ ถ้าตามนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้ duality นะครับ เป็น เนื่องจากเราเริ่มจาก max นะครับ duality เราก็จะเป็น min นะครับ ก็เอามาคูณกันทั้งหมด หก y หนึ่งบวก ลบนะครับ ลบหกนะครับ ลบหก y หนึ่งลบนะครับ แล้วก็อีกสองอันนะครับ ก็คือ สี่ y สองบวก ห้า y สามนะครับ subject to นะครับ constraint มีอะไรบ้าง สองลบสอง หนึ่ง หนึ่งนะครับ สอง y หนึ่งบวกลบสองนะครับ y หนึ่งลบ หนึ่ง หนึ่งนะครับ ก็คือ y สามบวก y สี่นะครับ เนื่องจากเป็น min นะครับ มันจะคู่กับมากกว่าหรือเท่ากับค่าตัวนี้นะครับ คือห้านะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่ง สองนะครับ ก็เป็น หนึ่งคูณ y หนึ่งบวกลบหนึ่งลบ y หนึ่งลบนะครับ แล้วก็สองกับสองนะครับ บวกสองอ่าขออภัยหนึ่ง y สองนะครับ แล้วก็บวกสอง y สามนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับค่านี้นะครับ ก็คือลบหนึ่งนะครับ แล้วที่เหลือก็คือทุกตัวเป็นบวกหมดนะครับ ก็คือ y หนึ่งบวก y สองอ่า y หนึ่งลบนะครับ y สอง y สามเนี่ยเป็นบวกนะครับ คราวนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเราเราย่ออะไรได้บ้างนะครับ จากอันที่มีตอนนี้นะครับเราต้องพยายามย่อก็คือเอาสองตัวนี้รวมเข้าด้วยกันนะครับ y หนึ่งกับ y หนึ่งบวกกับ y หนึ่งลบนะครับ ผมถ้าเราผมลองถอดออกมานะครับ ก็คือหก y หนึ่งบวกลบ y หนึ่งลบนะครับ ที่เหลือจะเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก็จะเป็นสอง y หนึ่งบวกลบ y หนึ่งลบนะครับสองตัวนี้ก็จะเป็นมันเป็นของมันเองนะครับ ก็คือ y หนึ่งบวกลบ y หนึ่งลบเป็นตัวเดิมมันนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราย่อตัวนี้นะครับให้ ให้ y หนึ่งเท่ากับ y หนึ่งบวกลบ y หนึ่งลบนะครับ ก็จะเอาค่า y หนึ่งไปแทนได้นะครับ ก็คือตัวเนี้ยแทนด้วย y หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ตัวนี้ทั้งหมดก็จะกลายเป็น สอง วาย หนึ่ง ถูกไหมครับ สอง วาย หนึ่ง นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็น หก วาย หนึ่ง นะครับ เราเขียนใหม่นะครับ เขียนใหม่เราจะได้ว่าเรา min หก วาย หนึ่ง ใช่ไหมครับ เรา min dual นะครับ min หก วาย หนึ่ง บวก สี่ วาย สอง บวก ห้า วาย สาม นะครับ subject to นะครับ อ่า สอง วาย หนึ่ง บวก วาย สาม บวก วาย สี่ นะครับ มากกว่าแล้วก็ห้านะครับ แล้วก็ วาย หนึ่ง บวก วาย สอง บวก สอง วาย สาม มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ คราวนี้ปัญหาคือเมื่อก่อนเนี่ย y หนึ่ง บวกกับ y หนึ่ง ลบมากกว่าแล้วก็ศูนย์นะครับ แต่เมื่อมันมารวมกันแล้วเนี่ย มันจะเป็นค่าอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น y หนึ่ง เนี่ยจะเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้นะครับ ถ้าเป็นลบเนี่ยคือค่าถ้าค่านี้เยอะกว่าค่านี้มันก็จะเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ เราใช้คำว่า ยู อาร์ เอส นะครับ unrestricted sign นะครับ ก็คือไม่ไม่เราไม่มีข้อจำกัดเรื่องเรื่องเรื่องสัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่านะครับ หรือเท่ากับนะครับ แล้วก็ y สอง y สาม เหมือนเดิมนะครับ มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ อันนี้คือ unrestrict นะครับ sign นะครับ ยู อาร์ เอส นะครับเอ่อเราอันนี้คือที่เราได้นะครับ เราลองสังเกตดูนะครับ ตัวหนังสือบางนิดหนึ่งนะครับ ลองสังเกตดูว่า ว่าตัวที่เราทำเนี่ย เราทำอะไรขึ้นมานะครับ ก็คือ ถ้ามันเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับ มันจะส่งผลให้ส่งผลกับค่าค่า y ค่าตัวคูณนะครับ คือ y หนึ่ง คือเสมือนเราทำทางลัดได้เลยนะ เราทำทางลัดคือเราเอา y หนึ่ง เข้าไปคูณนะครับ แต่ว่า y หนึ่ง เนี่ยก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าสัญลักษณ์เนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบได้เลย คือเป็น ยู อาร์ เอส นะครับ ไม่ไม่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเรื่องให้เป็นบวกนะครับ อันนี้คือ การทำพลิกแพลงข้อแรกนะครับ เดี๋ยวขอ ยกตัวอย่างข้อสองนะครับ จะใช้วิธีทางลัดเลยนะครับ มาทำข้อสองดูนะครับ เอาตัวใหญ่นิดนึงนะ คราวนี้นะครับ ถ้าทำ ข้อนี้นะครับ กับ เวลาทำข้อนี้เราก็ ให้ y หนึ่งกับ y สอง เป็นตัวคูณนะครับ เราก็จะได้ว่าอันนี้เป็น duo เอ่อเป็น primal นะครับ primal เราก็จะได้ปัญหา duo เราเป็น min นะครับ w เท่ากับ หก y หนึ่ง บวก สี่ y สอง นะครับ subject to นะครับ ก็ สาม หนึ่ง นะครับ สาม y หนึ่ง นะครับ บวก หนึ่ง y สอง นะครับ แล้วก็คู่กับเลขสองนะครับ minimize คู่กับ เอ่อมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ คราวนี้คราวนี้เรา เราสังเกต sign นะครับ ถ้า sign เนี่ยมัน ปกติก็คือให้เป็นเป็นบวก ตัวนี้เราก็จะปกตินะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองก็คือ y หนึ่งบวก y สองนะครับ y หนึ่งบวก y สองนะครับ อันหนึ่งมีแต่ค่าหนึ่งนะครับ คราวนี้ค่าด้านขวามือเป็นหนึ่งนะครับ เราจะถามว่าอันนี้เป็นมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ เรามาดู สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เนื่องจากสัญลักษณ์ตัวนี้ เป็น ยู อาร์ เอส นะครับ เป็น ยู อาร์ เอส เนี่ย มันก็จะไปคู่กับเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แสดงว่าอันนี้เป็นเท่ากับหนึ่งนะครับ แล้ว y หนึ่งกับ y สอง เป็น บวกนะครับ เนื่องจาก สัญลักษณ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่า สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ของเลข y เนี่ยขึ้นอยู่กับ สัญลักษณ์ของ constraint นะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นปกตินะครับ คือ maximize ความปกติของ maximize คือเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ส่งผลให้ค่า y ของ duality เนี่ยเป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ลองดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อท้าย คราวนี้ เราก็เหมือนเดิมนะครับ มี y หนึ่ง y สอง y สาม นะครับ เราก็เป็นอันนี้เป็น primal นะครับ เรามี duo เป็น min นะครับ สาม y หนึ่ง บวก สามจุดห้า y สอง บวก y สาม นะครับ หนึ่งคูณ y สาม นะครับ แล้วก็ constraint นะครับ ก็ สอง สาม หนึ่ง นะครับ สอง สามนะครับ บวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งคูณ y สามนะครับ คู่กับ หนึ่งนะครับ ผมยังไม่ใส่สัญลักษณ์นะครับ อีกอันหนึ่งคือ y หนึ่งบวก y สองบวก y สามนะครับ คู่กับหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือหนึ่งหมดทุกตัวนะครับ คู่กับหนึ่งตัวนี้นะครับ คราวนี้เราจะใส่สัญลักษณ์เนี่ย minimize นะครับ ปกติมันเป็น minimize จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ เราก็มาดูถ้า x ปกตินะครับ มันก็จะ อันนี้ก็จะปกติก็คือเป็นมากกว่าเท่ากับหนึ่งนะครับ คราวนี้สัญลักษณ์ของ y นะครับ y หนึ่งนะครับ y สอง แล้วก็ y สามเนี่ย ปกติแล้วมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับค่าตัวนี้นะครับ ว่าตัวไหนเป็นปกตินะครับสองตัวแรกสองตัวหลังในปกตินะครับ เพราะฉะนั้น y สอง y สาม จึงมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ แต่ y หนึ่ง ปกติมันมากกว่าเท่ากับศูนย์แต่อันนี้เป็นขออภัยปกติน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นมากกว่าเท่ากับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของ y ศูนย์จึง flip นะครับ จึง flip นะครับ ก็เป็นตามนี้นะครับ การหา duality นะครับ แบบแบบพลิกอ่าแบบอ่าพลิกแพลงเนาะนะครับ